มาพี่มาเพ้นกัน
ไม่เอาอ่ะ นายเป็นคนเดียวเหอะ
โถพี่ งั้นเอางี้ พี่เพ้นให้ผมเดี๋ยวผมเพ้นให้พี่ รับรองเลย ออกมาสวยแน่นอน
แต่ว่าพี่วาดรูปไม่เป็นนะ
ไม่เห็นเป็นไรเลยพี่วาดมาเถอะน่ารักน่ารักผมไม่ว่าหรอก แต่พี่ต้องวาดดีๆนะเดี๋ยวผมต้องใช้หน้าถ่ายงานอ่ะ
ก็ได้ แต่ว่าอย่ามาว่าที่หลังแล้วกันนะ มา